ดีค่ะ มาได้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้อยู่กับช่องอีสานพาแซ่บครับผม วันนี้สิพามากินผัดถั่วลันเตาเด้อครับผม
ใส่หมูจ้า
ใส่หมูใส่แครอทนี่ครับ เห็นบ่ครับ แซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ครับผมยามมื้อแลงคือเก่าครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อันนี้ก็
หมกกบจ้ะ
เป็นหมกกบครับผม นี่แซ่บๆครับหมกกบ มาเด้อครับมาอยู่ใกล้อยู่ไกลครับ มากินนำกันครับ
เป็นตาแซ่บเนาะหมกกบเนาะ
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อครับผม
อืม แซ่บ
มากินเลยครับ
มีลูกโดดพร้อมเด้ เอามากินหมก
อืม โอเค แซ่บ แซ่บ หนาวครับพี่น้อง อยู่ร้อยเอ็ดหนาวแห้งแห้ง จังหวัดใดอั่นบ่ทันเซาหนาวก็คอมเมนต์ได้เด้อครับ
ลูกโดด
โดด ผัดกบผัดกบ
หมกกบ
เนาะหมกกบ <laughs> หมกกบครับพี่น้องสวัสดีครับ
อยากกินผัดกบแม่นบ่ล่ะ
แม่น อยากกินผัดกบก็เลยลงว่าว่าผัดกบ สิบ่ได้สิบ่ได้ถ่ายคลิปยาวเด้อครับพี่น้อง เอาจักสี่นาทีก็พอครับ
ว่างหลัง ฝากคลิปนำแหน่เด้อจ้า
เอาบาดนี้ สิได้ขอตัวลากันเด้อครับผม ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดซับตะไคร้ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ